เราก็ไปดูเลยนะครับคุณผู้ชมนะครับไปดูเนี่ยอาจารย์ประยงนะครับก็กำลัง เรากำลัง มาทำพิธีนะครับ นี่ครับ นี่ก็ซื้อน้ำนะครับทั้งน้ำทั้ง กับข้าวนี่ก็มา ก็มาหลายช่องด้วยกันนะครับมีนาคน้อย เอ็นฟิลก็มานะครับนุชชาแนล เอาไม่ใช่ไม่ใช่นุชไม่มาสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
มณี นะครับ มณีชาแนลก็มา มาทำอะไรเนาะนี่เนาะ
เตรียม จัดผลไม้ทำพิธีบวงสรวงครับเพื่อ
เตรียมจัดผลไม้
เปิดโชคเปิดลาภครับผม
วันนี้เกิดเปิดโชคไปลาภ
ครับผม
หนักน้อยก็มานะครับ
ให้อาจารย์ประยงเปิดโชคเปิดลาภให้ครับ
หลังจากที่เราไม่ได้มางวดก่อนเพราะเราต้องเตรียมเนาะ
ครับ ครับ
บอก เอฟ ซี ว่าการที่จะมานัดมาก็มาไม่ใช่มาง่ายๆนะครับเราต้องเตรียมหลายอย่างนะครับที่จะมาได้แล้วก็มาทำพิธี
มาเลยมันไม่ถูกต้อง
ครับมาเลยไม่ถูกต้องนะอาจารย์ว่างั้น
ครับ
ต้องเตรียม
มันก็เลยหลุดหลุดไป
ครับ
เราก็ให้
เรายังไม่พร้อมนะครับนี่คือพร้อมอันนี้
ครับพร้อมวันนี้ครับ
ก็เลยมา อันนี้ก็นี่ฮะดูฮะ ขนมก็มีนี่ฮะ
ผมก็มีครับ
ทองหยิบทองหยอด
ทองหยิบทองหยอดครับส้มเสริม
กล้วยส้มก็มีอางงองุ่นมีเก้าอย่างนะครับอ่ะ
ครับ มีเก้าอย่างครับ
เก้าอย่างนะครับ
เขามัดอย่างนี้เลยบอก
แล้วก็ เนี่ยฮะ
เขามัดยังไง
มันอันนี้แบบนี้ด้วยป่ะเนี่ยอ๋อ
ไม่รู้ว่ามัดข้างบนเนี่ย
ต้องทำอาจารย์ประยงว่าท่านจะให้ทำแบบไหนนะครับ นี่นะครับ ดูพิธีนะครับก็จะมีทำน้ำมนต์ด้วยก็ไหว้มะพร้าวนะครับ ไหว้มะพร้าวดอกไม้ปูแล้วเมื่อเช้านี้นะครับ อ่ะทำน้ำมนต์ด้วยนะครับ เราไปดูตัวเลขในขันน้ำมนต์ด้วยวันนี้นะครับ เลขขันน้ำมนต์แล้วก็เลขฝันจะตรงกันหรือเปล่านะครับรอติดตามกันนะครับ รอติดตามกัน อ๋อ เอ็นฟิลทำอะไรเอ่ย เขียนชื่อเจ้าภาพ
ค่ะ
อ๋อช่องที่มามีช่องไหนบ้าง
ช่องขุมทรัพย์พญานาคแล้วก็มันนีชาแนลแล้วก็ช่องนาคน้อยแล้วก็ช่องแอนฟิลชาแนลค่ะ
Channel
ค่ะ
แล้ว เจ้าภาพเป็นดอกแต่เป็นอะไรนะ
ค่ะ
ผลไม้คือชื่ออะไรนะชื่ออะไรเอ่ย
ใช่ค่ะ ชื่ออะไรบ้างกิน
อ่ะเจ้าภาพผลไม้วันนี้คือคุณอะไรเอ่ย
คุณพิมรดาค่ะ
พิมรดานามสกุล
ทองรุด
ทองรุดเนาะ
ค่ะ
พิมรดาทองรุดนะครับขออนุโมทนาสาธุดีเด้อนะครับคุณพิมรดาทองรุดนะครับ นะเป็นเจ้าภาพ ผลไม้กันเอาผลไม้ถวายเทพเทวานี่บุญเยอะนะครับนะ ถวายเทพเทวาเอ็ดก็ได้ซื้อมาแล้วนะครับเก้าอย่างนะครับก็ ทางน้ำแพ็คนะครับก็ทางน้ำส้มหมดนะครับตอนนี้กำลังจัดอยู่ กับผงกับข้าวก็เตรียมมาแล้วนะครับเสร็จจากนี้เรามากินข้าวที่นี่ กับอาจารย์ประยงนะครับ โอ้ยข้าวกินง่ายๆแท้เนาะ ไก่ เออ หิวแล้วเนี่ยโอ้หอมนะ
ไก่ มีปลา
อืม
ปลาแล้วก็ไก่
กินง่ายๆเนาะวันนี้
ค่ะแล้วก็ชิ้นแล้วก็
ไหว้ปูด้วยกินด้วย
ก็มีขนม
อ่ะรอดู
ที่ดักนมไม่ชอบไปที่ชอบ
อ่ะ เออใส่ใส่ด้วยกันเลยฮะ ปู่ย่าตายายท่านไม่เลือกหรอก เทพเทวาท่าน อ่ะเรามาดูพิธีการเซ่นไหว้กันเด้อนะครับ ตัวเลข ครับดูแล้ว อย่าลืมนะครับ เน้นๆเตรียมปากกาเตรียมสมุดไว้จดเลยนะอย่ากระพริบตานะครับ
ฤาษีอุตมะยายแก้วมณีปุรุษีศรีสุโธ ย่าปทุมมา แล้วก็ขอวงพ่อ รัชกาลที่ห้าพ่อรัชกาลที่เก้า ปู่แหวน ทุกๆองค์ประสงค์ องค์เทพอยู่เบื้องบน แม่ธรณีอยู่เบื้องล่าง องค์พระ นคราชอยู่เมืองบาดาลขอองค์ทุกๆองค์วันนี้ ที่บ้านที่เรือน พระภูมิเจ้าที่ตายายเจ้าที่ แล้วก็ ปู่จอมทองเมื่อคืนนี้ก็เข้ามาสวม บอกโชคลาภให้ลูกหลานแล้ว ก็ขอดวงจิต ที่ปู่ได้รับรู้ที่ร่างไปบอกกล่าวเมื่อวานว่าลูกหลานลูกศิษย์จะมาหาในวันนี้ ปู่ก็เลยดีใจปู่ก็เลยให้โชคลาภเมื่อคืนและปู่ก็บอกว่าปู่ชื่อปู่จอมทอง วันนี้ลูกหลานมาก็มีแต่ทองทั้งนั้น ผลไม้ก็ทองน้ำอะไรดื่มก็ทอง ทุกอย่างมีดวงอาทิตย์ด้วยแล้วก็มีพันตาด้วยแล้วก็มีทองแท่งด้วย มีแอปเปิ้ลมีองุ่น มีลองกองมีทุกอย่าง เอสแอปเปิลด้วยแล้วก็ น้ำสวรรค์ซึ่งเป็นน้ำที่อาบ มีค่าและสีสันมีบุญบารมีที่จะได้รับ ทั่วถึงถ้าได้ถวายน้ำสวรรค์ กับ ตาทิพย์คือพันตาคือสับปะรด แล้วก็ ไปไหนมีแสงสว่างไม่ขาดสายสว่างไสวตลอดคือดวงอาทิตย์คือแตงโม แล้วทองแท่งคือไปไหนเจอแต่ทองเจอแต่เงินเจอแต่ทรัพย์ เจอแต่ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็แอปเปิ้ลซึ่งเป็นลูก ผลไม้ที่ เป็นสีชมพูระเรื่อไปไหนก็มีคนศรัทธาเชื่อนับถือยกย่องลูกหลานแล้วก็คุ้มครอง ตลอดหลานได้น้อมมาถวายทุกองค์ขอให้ประสงค์ ดังใจที่ลูกหลานได้มาได้พรนี้ซึ่งเป็นพรอันประเสริฐพรสามตัวด้วยก็ขอบุญบารมีจงมาน้อมรับ ผลไม้ที่ลูกหลานได้เอามาถวายน้ำสีเหลืองคือน้ำอัดลมสีเหลืองซึ่งได้มาจากอเมริกาและก็น้ำแดงซึ่งได้มาจากอเมริกาซอนซิสมีเอกสิหน่วยบวยเกตมียิงเซนหนึ่งสิบวีเอกวันสอง วีพุทธมาวิเกเรนพุทธสุ ขอคารวะด้วยธูปเทียนขันห้าขันแปด แล้วก็ปัจจัยซึ่งเป็นค่าครูและก็น้ำใจครูหลวงยี่สิบสี่บาทไม่ขาด ศรัทธาและครูน้ำใจนั้นหนา แล้วแต่ลูกหลานจะถวายเป็นน้ำจิตศรัทธาขอให้ลูกหลานได้ดังใจพึงประสงค์ได้ดังใจที่ต้องการดังดังใจที่หวัง พรนั้นจงประสบ พรนั้นจงได้รับพรนั้นจงมาถึง ลูกหลานทุกๆเวลาค่ำคืนนอนโดน ค่ำคืนตื่นค่ำคืนเดิน นักหลานต้องการก็คือ ทรัพย์ ซึ่งเป็นทุนทรัพย์ ที่จะดึงชีวิตที่จะชุบชีวิตที่จะเลี้ยงชีวิตให้ลูกหลานได้อยู่ได้ใช้ ไม่หวังรวยหวังเพียงมีทุกอย่าง เพื่อไม่ให้คนอื่นดูถูก ไม่หวังรวยเลอเลิศเกินคนอื่นไม่ให้คนอื่นเขายกย่อง ไม่ต้องการต้องการความศรัทธาที่เขาเชื่อถือแล้วก็ต้องการสิ่งที่ลูก มีแล้วจะได้แจกจ่ายให้กับสรรพสัตว์ซึ่งอยู่ในโลกมนุษย์ด้วยกันไม่ว่าแต่โลกวิญญาณหรือไม่ว่าแต่สรรพสัตว์สี่ขา วัวควาย ไรนาเป็ดไก่อะไรก็มีหมดที่จะให้ลูกหลานได้ใช้ข้าวปลาอะไรก็มีหมดที่ลูกหลานจะได้เลี้ยงมนุษย์เลี้ยงสัตว์ก็ขอให้บุญบารมีนี้ จงเจิดจรัส กับลูกทุกๆร่างไม่ว่าแต่ผู้หญิงหรือผู้ชายไม่ว่าแต่เด็กเล็กไม่ว่าแต่คนเฒ่าคนแก่คนชรา ขอให้ผิวพรรณของลูกจงเปล่งปลั่งแจ่มจรัสแจ่มใส ดังแสงเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงชั้นใดก็ฉันนั้น บุญบารมีที่ลูกหลานได้กล่าวไว้ และนับถือยกย่องและปฏิบัติยกย่องและศรัทธาในจิตใจ ขอให้โสตประสาทของลูกจงสว่างไสว ดังดวงอาทิตย์ ขอให้ตาทิพย์ของลูกจงมีตาหลายๆตาเหมือนผลไม้พันตา แล้วก็ขอให้ทุกอย่างที่ลูกต้องการ ทองแท่งไปไหนก็เจอแต่ทองไปไหนก็เจอแต่ทอง เป็นแท่งก็ตามก็ขอให้ลูกหลานได้ดังสมความประสงค์ ขออัญเชิญไม้เท้าปู่เหลือ ปู่เหลือจงมาอยู่ในไม้เท้านี้ด้วยนะครับ ปู่เหลือไม้เท้านี้เป็นไม้ ไม้โย ปู่เหลือลูกหลานคงไม่เคยคงไม่เคยได้ยินเพราะมันนานแล้ว
อืม
อ่า ปู่ร่างนี้ได้รับมาได้ถือได้ปฏิบัติก็จะเรียกปู่เหลือมาด้วยนะอยู่ในไม้เท้านี้ ไม้โยไปไหนไปไหนก็ขอให้มีแต่ความยกย่องยกโย ทั่ว ทุกๆคนที่มาถึงลูก ในร่าง ที่มีปู่ฤาษีและก็ในร่างที่มีองค์ ประทับอยู่ และก็ลูกทุกๆร่างลูกทุกๆคนที่มาก็ขอให้บุญบารมีปู่เหลือได้รับรู้และได้คุ้มครองได้ปกปักรักษาให้แคล้วคลาดภยันตรายขี่รถไปไหนมาไหนซึ่งเป็นพาหนะสี่ขาหรือสองขาซึ่งเป็นสอง แถวก็ตามมอเตอร์ไซค์ก็ตาม ให้แคล้วคลาดทุกอย่าง ให้เจอแต่ทรัพย์ให้เจอแต่คนมีศีลธรรมให้เจอแต่คนมีเมตตา ให้เจอแต่คนมีน้ำใจ เป็นศีลธรรมและก็มีน้ำใจอันเลิศประเสริฐดุจ ดังเพชรนิลจินดาแจ่มจรัสเหมือนดังแสงเจ็ดสีฉันใด ขอพรชัยจง สมหวังให้กับลูกขอพรใจจง สนองให้กับลูกขอพรชัยจงคุ้มครองให้กับลูกเจริญเจริญสาธุสาธุสาธุเอาไปวางเลย
สาธุสาธุ
ไปวางตวานะเมตังสเมตตาปทันตาไอคิตจิตตาปริตังพนันตุสักเคกามีจะอูปีเคริสิขระตตี จันตลิเควิมานีทีปีรัเทจะคาเมทรุณคะเนเคหวัตุมิขิตี ภูมิมาจิยันตุเทวาชละทละสเมยกคันทัพนาคาติกันตาสันติเกยังมุนิวระวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอยัมปทันตาธัมมัสสวนกาโลอยัมปทันตาธัมมัสสวนกาโลอยัมปทันตาอุกาสะอาราธนังกโรมิ พุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานังพุทธังปสิทธเมธัมมังปสิทธเมสังฆังปสิทธเม สิโรเมพุทธติสัพพคามาปสิทธิพุทธังปสิทธิธัมมังปสิทธิสังฆังเอหังพุทธังมสุริธัมมังมสุริสังฆังมสุริอุกาสะข้าพเจ้าขออาราธนาคุณพระทั้งสามคือพระพุทธคุณนางพระธรรมคุณนางพระสังฆคุณนางพระบิดาคุณนางพระมารดาคุณนางพระครูอุปัชฌาย์อาจารย์เทเวศเสด็จลงมาข้าพเจ้าขอเชิญศรีรัตนตรัยตาปกีปิกิ อุโตเมตราจังติกูมาจระโตมันจะสาติกิยัง อาราธนาปกระตัง อิริอการนังปัตตกุโสนิมาโรอิมาตรปัจจยาสังปปัตตัส เอสรมิสสุติปิกิสิตติ พุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิทุติยามปิพุทธังสรณังกัจฉามิทุติยามปิธัมมังสรณังกัจฉามิทุติยามปิสังฆังสรณังกัจฉามิ ขอภูมิโปรดตนาสิปิงโรจนะปูปัสรากิกิโวติญาตโต ภูมิเทพทั้งหลายที่อยู่ในเปรโวจนังเบรวิสริยังโต เวรวุสุนาจิสรังเวตุสมากรยตังให้มารบติดบัวให้กูชินาจินิงวงกิยาติยาตปุกิยาตระจิปิระยังติบัวหากาอาราธนาสิสรุเปียงปีหาริกิสีนีสรปีกิยงเตียวาตียักษ์ อังลำปวนปวดเนยซอยเตมีหาริงจินนะตาสึกตัวนะวังปี ปังปารีอรหังตะโสติเกทุติยกรุปิกิยาตาอิติสิโสภควานกรนังตัสกูนะตะสุกุมุโหติกะรีปิงกุกันนังตะปุกระจตังตติยามปีอารัธยายเจ้าที่ปรากฏนิสา เอาปาสกุสแนมพระภูมิพระสนาจี เอสุสมีเอาก็คือเบียงไรเชสโนปัตระจิตงหาจิเก อรุกเทวดาภูมิเทวดาอากาศเทวดา ปูฮอสุเมเชสริงปูกันตะวันเกยิสริง ปูฤาษีตาไฟปูฤาษีจอมทองได้มารับรู้ได้มาโปรดปรานเจรจาพาที ได้มาเจรจาปราศัย ในวันนี้ให้กับลูกหลานได้บูชา ด้วยผลไม้ เก้าอย่าง หวานเก้าอย่าง น้ำก็เก้าอย่าง น้ำอะไรก็ได้มีทั้งน้ำใจน้ำจิต น้ำดื่ม น้ำใช้น้ำอาบน้ำสอยมีน้ำทุกอย่าง ก็ขอน้ำนั้นจงเป็นน้ำอมฤต ดึงน้ำจิตใจให้ลูกหลานได้โปร่งใส อยู่ในคุณธรรมอยู่ในคุณศีลคุณทานคุณภาวนา จงปกปักรักษาลูกหลานให้เจริญด้วยงอกงามในคุณศีลคุณธรรม ด้วยเจริญงอกงาม ด้วยจิตศรัทธาให้อยู่กับครอบครัวใดให้เจริญรุ่งรุ่ง ชุ่มฉ่ำเย็นฉ่ำอยู่กับสามีใดให้รุ่งรุ่งชื่นฉ่ำเย็นฉ่ำอยู่กับภรรยาใดให้ชื่นฉ่ำเย็นฉ่ำมีแต่ความสำเริงสำราญด้วยกองเงินกองคลังกองเงินกองทรัพย์ มีทุนทรัพย์ไม่ขาดใช้มีทุนทรัพย์ไม่ขาดสาย มีทุนทรัพย์เป็นแสนเป็นล้านอุปวัฒนะตถสังจิตโรมนัง ตัตพุทธมานโมเมพระภูมิเทวนังทูปะทีปะจะปุผังสักระปันทนังสัพพิปราอุตกาวราขัดจันตุปริปุญจันตุสัพพทายตายะสัพเพยขาปลายันติผลไม้นี้ถวายทุกๆที่ทุกๆทางทุกๆสรรพสัตว์ไม่ว่าแต่พระภูมิเจ้าที่ไม่ว่าแต่อากาศอ่าหรือเป็นเทวดาที่มีแต่วิญญาณเทพอยู่เบื้องบนสวรรค์ ก็ขอจงมารับรู้มารับทราบในผลงานที่ลูกหลานมาจาก สังขะใช่ไหม
ครับ
ครับ
อ่า ชื่ออะไรเอ่ย ชื่อจริง
คือ คือวชิรธรมะลิครับ
วชิรพรมะลิ
วชิรธรครับ
วชิรพร
ช่อง ปู
ทอทอทหารรถทอทงรอเรือครับวชิรธร
วชิรธร
ครับผม
จะให้ปูอ่านตามอ่านตามเนี่ยปู
วชิรธรมะลิ
ครับ
และคนอื่น
และและคนอื่น
ทิศวรพันธ์สิริดีครับช่องคุมทรัพย์พญานาคครับ
ทิพวรพันธ์เหรอ
วรพันธ์นะ
ทิพวรพันธ์
ครับ
มณีรัตน์ อินลา
มณีรัตน์อะไร
มณีรัตน์ อินลามณีชาแนล
มณีรัตน์เทียนลาและอีกคน
แสงทิพย์อินลาค่ะเอ็นฟิวชาแนล
แทนทิพย์ลา
เป็นปูชาแนล
อยู่ในเครือข่ายด้วยกันเนาะ
ครับ
ค่ะ
ก็ขอให้เจริญในหน้าที่การงานในหน้าที่ที่กำลังจะทำให้หน้าที่นี้เดินก้าวไกลให้หน้าที่นี้สว่างไสวให้หน้าที่นี้เจริญด้วย
แล้วก็
ภูมิปัญญาสว่างไสวเจริญด้วยภูมิปัญญาอันแจ่มจรัสเหมือนเจ็ดสีมณีเจ็ดแสง ฮะมีคนนับถือมีคนศรัทธาแล้วมีคนเรียกใช้
พิมพ์รัตดา ไทย
ทำกิจการใดให้เจริญให้เจริญทำกิจการใดให้คล่องทำกิจการใดให้ กระปรี้กระเปร่าปลอดโปร่งไม่มีอะไรขัดขวางไม่มีอะไรขัดข้องไม่มีอะไร กว้างไม่มีอะไร ขวางทางเดินไม่มีอะไรขวางทางคิด ปัญญาจงเหมือนเดินให้สำเร็จผลให้สำเร็จผล ตนจะทำอะไรให้ตนมีพลังมีอำนาจ มีบารมีให้แข็งแกร่งเขามีแต่กราบไหว้เขามีแต่ยกย่องเขามีแต่ศรัทธาไม่ว่าแต่มนุษย์ตนใดผู้หญิงผู้ชายวัยรุ่น หรือคนเฒ่าคนแก่ไม่ว่าแต่มาร แล้วไม่ว่าแต่เขาจะทำพิธีอะไร ให้จืดจางสำหรับที่จะทำคิดร้ายกับเจ้านั้นไม่มีมีแต่จืดจาง ถ้าเขาทำอะไรที่เจ้าให้สว่างมันก็จะได้รับทั้งเจ้าและเขา ถ้าเขาทำอะไรที่ไม่ดีเป็นคนมีฤทธิ์เดช อยู่ในคุณธรรมอยู่ในคุณศีล อยู่ในร่มโพผ้ากาสาวพัสขององค์พระสัมมาสัมโพธิญาณ อยู่ในร่มโพขององค์พระสัมมาสัมโพธิญาณแล้วพระพุทธเจ้านั้นท่านไม่ให้เราแคล้วคลาด ไม่ได้ต้องแคล้วคลาดเพราะว่าท่านเป็นคนดูแลมนุษย์ท่านเป็นคนชุบมนุษย์ท่านเป็นคนเลี้ยงมนุษย์ท่านให้แคล้วคลาดศัตรูทุกอย่างเลยพระพุทธเจ้าพระพุทธองค์ท่านสอนให้เราอยู่ในคุณศีลคุณธรรมคุณภาวนาเดินทางเส้นสีขาว ถูกต้องมีแต่คำน่า นับถือน่าศรัทธา